มีเรื่องเด่นๆอะไรที่คุณต้องรู้บ้างในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะ กดติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอล์ฟด้วยนะคะ สามารถกดของขวัญของรางวัลเป็นค่าครูให้กอล์ฟได้นะ อันนี้เป็นไพ่6ดาบนะคะ 3เหรียญ 8ดาบ 5เหรียญนะคะ สถานการณ์เหมือนกับบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องหนี้เรื่องสิน ไพ่ The World นะคะ King ถือเหรียญนะ ใต้สำรับจัดเหม็น คุณกำลังจะหลุดพ้นจากวงจรชีวิตเดิมๆนะคะ วงจรชีวิตที่เป็นหนี้เป็นสิน คุณกำลังจะได้ละทิ้งจากอดีตอันเลวร้ายของคุณ ไปสู่อนาคตใหม่ ไปสู่มิติใหม่ ใครที่คุณมีปัญหาการเงินการทองการเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง เดี๋ยวคุณจะ จบ เขาเรียกว่าจบวงจรชีวิตเดิมๆ จบวงจรชีวิตความยากลำบากเข็ญใจความยากจนเข้าสู่วงจรชีวิตใหม่ๆที่มีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความสมหวัง มีแต่ความสำเร็จ 5เหรียญ8ดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของพวกหนี้สินภาระอะไรต่างๆ หรือปัญหา นะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่คุณอาจจะ อึดอัดใจคับข้องใจชีวิตไม่หลุดพ้นสักที เมื่อไหร่ชีวิตฉันจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้สักทีนะคะ ใกล้แล้วค่ะ อีกไม่นานเกินรอ นะคะ 8 วัน 8 สัปดาห์ เดือน 8 นะคะ วันที่ 8 18 28 คุณอาจจะมีสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามานะ ไพ่3เหรียญเห็นไหมคะ เป็นไพ่วงจรชีวิต มาขยายกับไพ่ The World เนี่ย คือวงจรชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น นะคะ แล้วคุณกำลังจะได้จับเงินก้อนใหญ่ คุณกำลังจะได้นั่งทับสมบัติเป็นเศรษฐี นะคะ จักรวาลช่วยเหลือคุณ จักรวาลสนับสนุนคุณ ส่งเสริมคุณ นะคะ หรือบางคนคุณกำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมอะไรต่างๆ ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นวิบากกรรมที่ติดตัวมานานไม่ดีขึ้นสักที ชีวิตลืมตาอ้าปากไม่ได้ดีสักทีอะไรประมาณนี้ นะคะ ทำอะไรก็ซื้อง่ายขายคล่องไปหมดต่อจากนี้เป็นต้นไป นะคะ ชีวิตคุณกำลังจะ ไปสู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่าให้คุณรู้ไว้เท่านี้แหละ นะคะ วงจรชีวิตเก่าๆกำลังจะจบลง วงจรชีวิตแห่งความร่ำรวยแห่งความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะเกิดขึ้น นะคะ สิ้นสุดความลำบาก ความยากจนข้นแค้น นะคะ บางคนอดมื้อกินมื้อ บางคนชักหน้าไม่ถึงหลัง บางคนมีหนี้มีสินท่วมท้น เดี๋ยวคุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่แล้วคุณอาจจะได้ปิดหนี้ปิดสิน บางคนจะได้มีโอกาสเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ไปอยู่ต่างประเทศหรือใครที่หันหน้าจะมาทำงานผ่านโลกออนไลน์โลกโซเชียลมีโอกาสที่จะปังปุริเย่มากเลยนะ นะคะ ใครที่คุณหารายได้เสริมลองทำงานผ่านโลกออนไลน์ดูนะไพ่ The World เนี่ย หรือไปทำงานต่างประเทศหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกับโลกโซเชียลโลกออนไลน์ นะคะ คุณจะปังมากขึ้น คุณจะมีเงินกินเงินเก็บ คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ความลำบากแน่นอน น้อมรับคำทำนายกันไปนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ